หลี่ซือเจิ้น หลี่ซือเจิ้นเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่มีความสำคัญอย่างมากต่อประวัติศาสตร์จีน ประวัติศาสตร์โลก และโลกปัจจุบัน และเชื่อว่าหลายๆคนก็คงเคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของเขา แต่หากถ้าใครยังไม่รู้จักเขาผู้นี้ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหลี่ซือเจิ้น เทพแห่งยารักษาโรค หลี่ซือเจิ้นเกิดและโด่งดังในสมัยราชวงศ์หมิง แต่ก่อนที่เขาจะโด่งดังและเป็นที่ยอมรับของผู้คนในวงกว้างนั้น หากเมื่อย้อนกลับไปในเวลาที่เขายังเป็นเด็ก ทางครอบครัวของเขาได้คาดหวังให้ตัวของหลี่ซือเจิ้นนั้นสอบเข้ารับราชการและเป็นขุนนางในยามเมื่อโตขึ้น แต่ด้วยความที่ตัวของหลี่ซือเจิ้นเองเกิดและเติบโตมาในครอบครัวของแพทย์และหมอสมุนไพร จึงทำให้ตัวของเขานั้นผูกพันและสนใจด้านการแพทย์และยารักษาโรค เวลาต่อมาเมื่อเขาได้เติบโตและเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นนั้น หลี่ซือเจิ้นก็ได้ออกตามพื้นที่ต่างๆกับพ่อของเขา เพื่อแจกจ่ายยาและรักษาอาการเจ็บปวดของประชาชน แต่อยู่มาวันหนึ่ง เขาได้พบว่าการแจกจ่ายยาที่ทำตามตำราหนังสือแบบเก่านั้น มีหลากหลายข้อมูลที่ผิดและอาจจะส่งผลต่อชีวิตของผู้คนได้ หลี่ซือเจิ้นจึงได้ทำการปรับและแก้ไขสูตรยาและข้อมูลต่างๆให้ถูกต้อง ซึ่งเขาใช้เวลาในการเก็บข้อมูลต่างๆเกือบ 30 ปี โดยตัวของหลี่ซือเจิ้นนั้นได้มีความมุ่งมั่น อดทน เพียรพยายามในการเดินทางไปยังที่ต่างๆ เพื่อค้นหาข้อมูล ตามหาสมุนไพรต่างๆ เพื่อคลายข้อสงสัยของตน และในที่สุดเขาก็ได้สามารถรวบรวมข้อมูลทั้งหมด และกลายเป็นหนังสือที่ชื่อว่าเปินเฉากังมู่ ที่ภายหลังนั้นหนังสือดังกล่าวถูกตีพิมพ์ในจีน และถูกแปลเป็นภาษาอื่นๆอีกด้วย เปินเฉากังมู่ถือว่าเป็นตำรายาสมุนไพรจีนเล่มแรกของโลก ที่มีเนื้อหาที่ถูกต้อง ครบถ้วน และสมบูรณ์แบบ อีกทั้งภายในหนังสือยังมีเนื้อหาที่เป็นลายลักษณ์อักษร และรูปภาพประกอบการทำความเข้าใจ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้หนังสือเล่มนี้นั้นเข้าใจได้ง่าย และมีข้อมูลที่ถูกต้องสมบูรณ์ จากความรู้ความสามารถของตัวหลี่ซือเจิ้นนั้น จึงทำให้วงการการแพทย์และเภสัชศาสตร์นั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ อีกทั้งสิ่งที่เขาทำนั้นยังส่งผลที่ดีต่อชีวิตของผู้คนอีกด้วย หลี่ซือเจิ้นจึงได้ฉายาว่า เย่าเชิง หรือที่แปลว่าเทพแห่งยารักษาโรค หลังจากการสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีน ก็ได้มีการก่อตั้งสุสานของหลี่ฉือเจิ้นที่เมืองฉีโจว มณฑลหูเป่ย ซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของเขา สุสานและอนุสรณ์สถานแห่งนี้นั้นถูกทำมาเพื่อระลึกถึงคุณงามความดีของหลี่ฉือเจิ้นที่ส่งผลต่อพวกเราคนรุ่นหลังและสืบต่อไป นอกจากนี้เรื่องราวของหลี่ฉือเจิ้นนั้นยังได้ถูกนำมาสร้างเป็นละครที่มีชื่อว่าต้าหมิงอี้เซิ่งหลี่ฉือเจิ้นเมื่อปี 2009 ถ้าหากผู้ใดสนใจก็สามารถไปติดตามรับชมเรื่องราวของหลี่ฉือเจิ้นในรูปแบบละครได้เช่นกัน และนี่คืออีกหนึ่งบุคคลสำคัญที่ควรค่าแก่การยกย่องและศึกษา หลี่ฉือเจิ้น เทพแห่งยารักษาโรค